น้อย มีอะไรมาบอก เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆ น่าจะได้เห็นความสามารถของ Seer กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากวิดีโอที่ชื่อว่า Meet Seer วันนี้ผมจะมาสรุปความสามารถของ Seer ให้ฟังกันว่า Legend ที่จะเข้ามาใหม่นี้ทำอะไรได้บ้าง และพูดคุยถึงความเป็น meta ของเขาว่าถ้าเข้ามาแล้วจะสามารถส่งผลต่อเกมโดยรวมได้ขนาดไหน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันครับ ความสามารถของ Seer Passive เมื่อ Seer aim จะมีสัญญาณบ่งบอกผ่าน Iron Sight ของปืนว่าศัตรูอยู่ตรงไหนตามวิดีโอที่เพื่อนๆเนี่ยเห็นอยู่เลย ที่สำคัญมันจะมีเสียง
Seer stalks his enemies.
เป็นเสียงของหัวใจศัตรูนั่นเองครับ Tactical เมื่อกดใช้งานจะเป็นการปล่อย micro drone ออกไปทางด้านหน้า แนวตรง micro drone ตัวนี้จะทะลุทุกสิ่งกีดขวาง โดยข้อมูลที่เป็นตัวเขียนยังไม่มีบอกว่ายาวไปถึงไหนและกว้างเท่าไหร่ เมื่อผ่านไปครู่หนึ่งศัตรูที่อยู่ซ้อนทับกับ micro drone ตรงเส้นทางที่ micro drone บินผ่านนะ จะถูก interrupt หรือยุติการกระทำที่กำลังทำอยู่ทั้งหมด ทั้งการปั๊มยาและ revive พร้อมกับถูกเปิดเผยตำแหน่งและหลอดเลือดของตัวเองเป็นระยะเวลา แปด วินาที Ultimate เมื่อกดใช้งานจะเป็นการหยิบขึ้นมาก่อน และกดอีกครั้งเพื่อขว้างออกไป หลังจากกระทบกับพื้นที่ตรงนั้นจะเป็นการปล่อย micro drone จำนวนมากออกมา และทำเป็นรูปทรงกลม ภายใต้พื้นที่ทรงกลมนี้ หากศัตรูมีการเคลื่อนไหว หรือยิงจะถูก mark กลางตัว พร้อมกับทิ้งรอยเท้าให้ Seer และเพื่อนร่วมทีมของ Seer เห็น ซึ่ง ultimate ของ Seer สามารถถูกทำลายได้ นี่คือความสามารถที่ผมรู้ทั้งหมดเกี่ยวกับตัวละครใหม่อย่าง Seer ว่าที่ Legend ตัวใหม่ใน season สิบ ที่จะถึงนี้ ต่อไปนี่คือส่วนความคิดเห็นของผม ดังนั้นมันอาจจะมีส่วนตัวบ้าง ยังไงก็แล้วแต่แลกเปลี่ยนกันด้วยภาษาที่เหมาะสมนะครับ เพื่อนๆอาจจะมองว่า Legend ตัวนี้เป็น meta แน่ๆ Seer แม่งโกงว่ะ โห ความสามารถที่ไม่มีใครเหมือน ว้าว มันต้องเจ๋งแน่ๆเลย ผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่า คิดแบบนั้นเนี่ยไม่ผิดซะทีเดียว แต่ผมอยากจะเล่าให้ฟังเรื่องนึง มันคืออาถรรพ์ครับ ตอนช่วงซีซั่นสอง ผมได้พบเจอกับ Legend ตัวใหม่ที่มีนามว่าวัตสัน Legend ตัวนี้ดูเป็นตัวละครที่โคตรเก่งใน trailer หรือในวิดีโอที่ผู้พัฒนาสร้างขึ้นมาให้เราดู โอ้โหเสาสายสิญจน์ใครจะกล้าผ่านเข้ามาวะ หรือแม้แต่ ultimate ที่สามารถกันระเบิดได้ กันแบบพวก skill ขว้างได้ เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะ ใครจะเอามันลงวะงานเนี้ย ปรากฏว่าผ่านไป สอง วันเท่านั้นแหละ เละเป็นขี้ครับ Legend เชี่ยอะไรวะเนี่ย โห ไม่เท่อย่างใน trailer เลย ไม่เจ๋งไม่เก่งอย่างในนั้นเลย แล้วตั้งแต่นั้นมามันก็เป็นแบบนั้นเรื่อยๆครับ คริปโต ไอหนุ่มแฮกเกอร์ ที่ดูมาแล้วโคตรจะเท่ โอ้โห สแกนศัตรูผ่านโดรนว่ะ เป็นไงครับ ทุกวันนี้ยังหาทาง buff ให้มันหยิบติดมือผู้เล่นไม่ได้เลย เยอะครับ ในจุดนี้ ผมว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะเข้าใจที่ผมจะสื่อนะ ผมเนี่ยไม่ได้จะขัดศรัทธาหรือทำตัวแตกต่างนะครับ ว่าแบบเฮ้ยกูเห็นต่างแล้วกูเท่ว่ะ มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ แค่เอาสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมาเล่าให้ฟังครับ ดูตัวอย่างอย่าง Horizon ใน trailer เนี่ยดูเฉยๆมากเฮ้ยมันก็แค่ legend ตัวหนึ่ง แต่พอเข้ามาปุ๊บ มันโคตรจะ Impact ต่อเกมเลย meta Horizon เนี่ยเกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ มันเป็นประวัติการเลยก็ได้นะ legend ตัวใหม่ที่เข้ามาแล้วมียอดการกดเล่นในซีซั่นนั้นเป็นอันดับหนึ่ง ทั้งๆที่ trailer เนี่ยดูเฉยมากๆ ประมาณนี้ครับสำหรับอาถรรพ์ความเฟี้ยวใน trailer โอเค ไปสู่ความจริงที่น่าสงสัยกันมั่ง เริ่มที่ passive กันก่อนเลยครับ แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยทราบแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่ aim จะมีสัญญาณเกิดขึ้นตรงบริเวณ iron sight ของปืน พอมันเป็นแบบนั้นมันคิดได้ สอง อย่างครับสำหรับผมเนี่ยหนึ่งคือแล้วถ้าในกรณีที่เราเจอศัตรูแล้วล่ะ มันจะยังขึ้นอยู่ไหมตอน aim สอง ในกรณีที่ยังมีศัตรูแอบอยู่ด้านหลังศัตรูที่เราเจออีกล่ะ มันจะยังขึ้นไหม เหตุผลที่ผมอยากจะชี้ให้เห็นก็คือ ถ้ามันขึ้นตลอดทุกครั้งที่เรา aim มันกวนตาของเราแน่นอนครับ มันจะไม่ต่างอะไรจากการ shield ของจิบบี้เลย ที่กด aim ทุกครั้งแล้วมันก็ขึ้นมารับ damage ให้เราทุกครั้ง แต่มันบดบังวิสัยทัศน์ ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ ถือว่าโคตรจะหงุดหงิดและเสียของมากๆครับ ที่สำคัญผมเชื่อว่าคนที่เล่น Seer จะกลายเป็นคนติด aim ทันที เราจะต้อง aim แทบจะตลอดเวลาเพื่อคอยเช็ค และใช้งาน passive ของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ และบังเอิญว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เร็วครับ ถ้าเราไปติด aim แล้ว movement ของเราเนี่ยก็ต่ำแล้วก็ช้าลง พอ movement เราช้าลง นั่นหมายความว่าเราก็อาจจะยิง trade แพ้ได้ครับ skill Tactical ในความรู้สึกของผมที่ดูใน trailer การสแกนของมันคือรุ่นน้อง Bloodhound ครับ แคบกว่า เท่าที่ผมสังเกตนะนะ เหมือนจะใหญ่กว่าแค่กล่องที่อยู่ข้างหน้าไม่ถึง สอง เท่าครับ และที่สำคัญมันมี delay กว่า skill เนี่ยจะถูก active หรือใช้งาน นั่นหมายความว่าเราพอจะมีโอกาสที่จะหลีกหนีจากความสามารถนั้นอย่างแน่นอน ถ้าให้ผมเดาก็คือมันจะ active ตอนที่มันวิ่งไปข้างหน้าจนสุด แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลอย่างที่บอกครับว่าเวลามันเท่าไหร่แล้วระยะทางเนี่ยเท่าไหร่ ในมุมมองกลับกัน ถ้าเราอยู่ใกล้เรามีเวลาเยอะในการฉีกตัวออกมา ถูกต้องปะหรือถ้าเราอยู่ไกลเราสามารถมองเห็นคลื่นที่กำลังจะมาได้ หรือเปล่าอันเนี้ยไม่แน่ใจ แต่เชื่อว่ามีวิธีหลบแน่นอนครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ากำลังมีคนงงงวย ซึ่งผมก็คือหนึ่งในนั้นเหมือนกันครับ ความสามารถแท้จริงแล้วมันเป็นแบบไหนกันแน่ ผมพยายามอ้างอิงจากข้อมูลหลาย ๆ ที่ทั้งใน GameSpot ที่ได้ถูกรับเชิญไปทดสอบ season สิบมาแล้ว แล้วก็เขาได้เขียนความสามารถของ Seer เนี่ยออกมาเป็นตัวอักษรให้เราได้อ่านกัน กับอีกหนึ่งช่องทางคือจาก Respawn เลย เดี๋ยวผมจะพูดคำงงงวยให้ฟังครับ Interrupt หรือขัดจังหวะทุกอย่าง พร้อมกับถูกเปิดเผยตำแหน่งและหลอดเลือดเป็นระยะเวลา แปด วินาที อ่าฮะมันแบ่งได้สอง way ครับ way แรกคือแยกกัน สมมติเรากำลังชุบเพื่อน โดน skill ปั๊บ ก็ถูกยกเลิกชุบไป และก็สามารถชุบต่อได้ทันที แต่จะถูกเปิดเผยตำแหน่งและหลอดเลือด หรืออีก way หนึ่งก็คือเรากำลังชุบเพื่อนอยู่ โดน skill ปุ๊บ ถูกยกเลิกชุบ และไม่สามารถทำการชุบได้เป็นระยะเวลา แปด วินาที พร้อมกับถูกเปิดเผยตำแหน่งและหลอดเลือดอีก แปด วินาที มันมีสอง way นี้ครับ ที่ผมเจอคนถกกันใน stream ของผม เพื่อว่าแบบไหนมีความเป็นไปได้มากกว่ากัน เลือกไว้ก่อนได้เลยนะครับ จะได้ไม่เอ็นเอียงตอนที่ผมเลือกข้าง ของผมเนี่ยเลือก way แรกครับ พอโดนปุ๊บ ผมคิดว่ามันน่าจะแค่ขัดจังหวะ และสามารถชุบต่อได้ฮิลได้ทำทุกอย่างได้ แต่ก็แค่ถูกเปิดเผยตำแหน่งของตัวเองและหลอดเลือดก็เท่านั้น อันสุดท้าย ultimate จากภาพรวมที่เราได้ดูกันไป ผมคิดว่าวงก็ดูใหญ่พอสมควรครับ แต่ปัญหามาอยู่ตรงการใช้นี่แหละ มันเหมือนเป็นการกางอาณาเขต ถ้าใช้เพื่อตั้งรับ ผมว่ายากมาก น้อยคนมากนะครับ ที่จะเดินเข้ามาเพื่อเปิดเผยตำแหน่งของเขาให้เรารู้ เว้นแต่ว่าเพื่อนเราจะเจ็บหรือล้มหนึ่งล้มสอง อันนี้คืออีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเกิดใช้เพื่อบุก กรณีที่เป็นการบุกนะ ภายในสิ่งก่อสร้าง ผมมองว่าแจ่มพอสมควรเลย วางไว้ชั้นล่างหรือชั้นบนก็ได้ เอาง่ายคือเป็นชั้นที่ปลอดภัยที่สุดนั่นแหละ ภายในอาคารเนี่ยมันจะทำลาย ulti ของเรายากแน่นอน ถือว่าใช้ได้เต็มประสิทธิภาพครับ แต่ถ้าไปใช้ตรงกลางแจ้งแล้วก็ ผมว่ายังไงก็เกิดประโยชน์สูงสุดยากครับ ที่สำคัญมันทำลายได้ อันนี้ประเด็นเลย Apex Legends เป็นพวก Third Party กันอยู่แล้ว ดังนั้นการถูกยิงของเล่นอะไรพวกนี้เป็นเรื่องปกติมากครับ มันอาจจะดูขัดขัดหูเพื่อนๆไปบ้างสำหรับใครที่เป็นกองอวยหรือเชียร์ว่า Legend ตัวนี้จะเป็นตัวใหม่แบบเป็น main ของเขา สุดท้ายแล้วมันก็ยังเป็นแค่ข้อสันนิษฐานสัดส่วนใหญ่นะครับ โดยภาพรวมผมมองว่าอาจจะยังไม่ Impact เท่ากับ Horizon ที่เข้ามาตอน season เจ็ด อย่างว่านะครับ Legend มันคนละประเภทกันเลย มันก็อาจจะเทียบกันไม่ได้จริง แต่ถ้าให้เกิดเทียบระหว่างสายงานเดียวกัน คือสายตรวจจับสายหาข้อมูลหยิบขึ้นมาเลยครับ Seer Bloodhound Crypto ความคิดเห็นส่วนใหญ่ของต่างประเทศใน Twitter นะนะ เขาบอกว่ามันจะมาแทนในส่วนของ Bloodhound ส่วน Crypto เนี่ยคือเหมือนยิ่งจมลงไปในมหาสมุทรเลยครับ เพราะปกติ สอง ตัวนี้คนมักจะเลือกเล่น Bloodhound มากกว่า งั้นผมขออนุญาตเปรียบเทียบแค่ Seer กับ Bloodhound แล้วกันนะ Seer มีลูกเล่นในการตรวจจับศัตรูที่เยอะกว่า Bloodhound พอสมควร ไม่ว่าจะเป็น Passive ที่สามารถแอบรู้ได้ว่ามีคนอยู่ใกล้บริเวณนี้ในระยะ เจ็ดสิบห้า เมตร Tactical ที่สามารถตรวจจับได้ถึง แปด วินาที แถม Ultimate เหมือนเกิดมาเพื่อตรวจจับ แต่ความยากในการเล่นของมัน ผมมองว่าอยู่ในระดับ ห้า ดาวเลยครับ ก็คือยากมากๆ มันต้องการจังหวะการใช้ skill Tactical ให้เป๊ะ เพราะมันมี delay ของมันอยู่ Ultimate ที่สามารถถูกทำลายได้ การเล่นจะต้องใช้ทีมเวิร์กและสมาธิเนี่ยค่อนข้างเยอะ กลับกันครับ Bloodhound Passive ก็มองเห็นคนที่มาก่อนหน้านี้ได้ ถูกต้องไหม Tactical ก็คือการสแกนหาคนด้วยขอบเขตที่กว้างโคตร เป็นทรงกรวย แล้วก็แตกออกไป แถม ultimate ที่คอยจะเร่งให้ความสามารถอย่าง Tactical เนี่ยสแปมได้เรื่อยๆ เหมือนมันเป็นแบบนี้เลยครับ ทั้งสองเลนตัวนี้คือสายสืบสายหาข้อมูลถูกต้องปะฝั่งหนึ่งหาข้อมูลดังแบบกระโตกกระตากเลยอะ่ะก็คือ Bloodhound นั่นแหละ กับอีกคนนึงคือหาข้อมูลแบบเงียบๆ อยู่ที่รูปเกมนั่นแหละครับว่าเราเนี่ยจะเลือกฝั่งไหนแบบเงียบหรือแบบเสียงดัง แต่สิ่งสำคัญก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ผมอยากทราบว่าเพื่อนๆที่ฟังอยู่คิดอะไรบ้าง คิดเหมือนผมไหม คิดต่างไหม พูดคุยกันได้เลยนะครับ แต่ย้ำว่าสุภาพนิดนึงนะครับ เพราะว่าอาจจะมีหลายท่านที่ไม่ใช่ผมนะ มานั่งอ่านด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับความสามารถของ Seer และมุมมองที่ผมมีต่อ legend ตัวนี้ หากเพื่อนๆชอบขอแค่คนละจึกสองจึกครับ ปุ่มไลค์ปุ่ม sub แถมแชร์ด้วยก็ได้นะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใน stream ครับ